ชิง
ละ
โอเค ได้ดี กอริลล่าเป็นสัตว์อะไรเอ้ยเราจะแพ้พวกกอริลล่าไม่ได้แล้วทุกคน จบเลยกอริลล่า สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น The Battle Cat กันอีกแล้ว อีกเช่นเคยนะคะฟู่ไปลุยกันเลย เกมดีเกมเดิมเกมที่ทุกคนชอบไหมไม่รู้ เราจะมาเล่นด่านนี้นะ คลิปนี้เราจะมาเล่นด่านนี้ด่านเดียวเลย รถถังข้าง เดี๋ยวขอจัดทีมก่อนทุกคนจัดทีม ทีมของเราที่จะไปก็คือต้องมีตัวแท้งเยอะๆ เพราะว่าแมวรถถังนี่มันเถื่อนมาก เราจะเอาตัวแท้งเดี๋ยวดันเอาอันนี้ดีกว่านี่ ตัวแท้งเราเอาไปสี่ตัวเลยทุกคน โอทีมไปประมาณนี้ ไปลุยกันเลยด่าน แมว บ้าคลั่งแมวรถอืแป๊บนึงนะ แมวรถถังเหรอ
พี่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 สุ่มไหม
แป๊บนึงนะมันคือแมวอะไรนะ แมวรถถัง แมวรถถังทุกคน อ่ะไม่ผิดใช่ไหม แมวแท้งข้าง ไอตัวนี้อึดมากพูดตรงๆ แล้วไม่รู้เราจะสู้ได้หรือเปล่านะทุกคน
ตัวใหญ่วะพี่พี
สู้ แต่เราจะต้องจัดเราจะต้องเตรียมทีมให้เรียบร้อยมอน เราจะได้สู้มันได้
พี่พีมันเตรียมสิ่งไว้เรียบร้อยแล้ว เนี่ย
เราไม่มีตัวสตันมันนะจริงๆอะเรามีแค่ตัวที่โจมตีมันแรงเท่านั้นแหละ
ทำไมอ่ะทำไมเราไม่มีตัวสตันอ่ะ
เพราะพี่ไม่มีแมวไซเบอร์พังไง
พี่พีก็ไปซุ่มเอาดิถ้าพี่พีซุ่มได้นะมันจะไปตบหัวตัวเองในสิบครั้ง
มันยากด่านนี้มันเป็นด่านเจ็ดดาวแล้วนะม่อน มันเป็นด่านที่ยากมากๆครับทุกคน ด่านเจ็ดดาวนะบอกไว้ก่อน แล้วต้องส่งตัวแท้งไปเยอะๆทุกคน แล้วก็เอาอูเบอร์คอยตี แล้วก็ให้น้องข้างหน้าแท้งไปก่อน
ทำไมอ่ะ
แล้วทำไมมันต้องมาบุกอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย ต้องส่งแมวนี้ไป
บี
แมวกายกรรม
เอ้ยไม่ต้องส่งตัวนี้
โอ้ โหทำไมกอริลล่ามันเถื่อนวะทำไมกอริลล่าเอ้ยยุคนี้กอริลล่าเถื่อนครับทุกคน อือกอริลล่าเป็นสัตว์อันตรายนะ
บึ้นดี
ระวังไว้ให้ดี กอริลล่าเป็นสัตว์อันตราย เอ้ย เราจะแพ้พวกกอริลล่าไม่ได้แล้วทุกคน จบเลยกอริลล่าบุกป้อมตีทีเดียวแตกเลย อะไรอ่ะ เกม bug พี่พีไม่ได้กากเกมมัน bug ครับทุกคนเกมมัน bug ไปทุกคน ดูโฆษณาเสร็จเรียบร้อย บุกเลย ไปส่งแมวนี้ไปเยอะเราต้องส่งแมวตรงนี้ไปเยอะ นี่ปึ๊บโอเคคิดว่าน่าจะสู้ได้อยู่นะแต่กอริลล่ามันคงไม่ถึงขนาดนั้นหรอก คือมันจะถึงขนาดนั้นเราไม่เล่นก็ได้ เนาะ ไม่ใช่ทำไมมันดูมันมันเทือนแปลกๆวะ
เออพี่วีเนี่ยใหญ่
อือโอเคไหวอยู่ไหวอยู่ยังไหวชิวอยู่ ไหวชิวยังไงก่อน ตอนนี้เราต้องระดมพลทุกคนระดมพลระดมพลโจมตีไป ยูกิมุระดิไหวไหมเฉือน เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เราต้องไปบุกป้อมมันทีเดียวทุกคนเตรียมทีมไปเลยทีมทีม โอ้โหมาแล้ว แล้วพี่ใหญ่พวกเราสองคนไปบุกแล้วก่อนจังหวะนี้ตายครับสมน้ำหน้าพี่ใหญ่เราโง่ โง่ตั้งแต่คลิปไหนเราก็ไม่รู้
พี่พีมันเอา เฮ้ยพี่พีมันได้หนึ่งแสน
ไปทุกคนตอนนี้ นี่เราต้อง ระดมพลนะ
พี่พีมันน่าตัวเดิมมันน่าตัวเดียวกัน
ไปไปไปบุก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 ไม่รู้มันอุ้ย
เฮ้ย
ฮะ แป๊บนึงยายแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเราจะแพ้ไม่ได้ แป๊บนึง ว้าวอีกแล้วว้าวอีกแล้ว
เฮ้ย
ที่ก็เป็นชายที่น่าสงสารนะ
เฮ้ย มันกินมันเป็น
ฉันจะ จะโดนกอริลลาตีตายไม่ได้นะเว้ย ไปเจอเจอตัวถ้าไม่ตายพี่ ชึก เฮ้ย
ไม่
กอริลลามันก็อึดเกินตรงนี้ ชึก
เฮ้ย
เฮ้ยแมวแท้งมันอึดเกินไปแล้วทุกคนมันไม่ได้แล้วมันไม่ได้อย่างนี้มันไม่ได้อันนี้มันโปร โปรจะชัด
เออ มันเคยเห็นตัวนี้มาก่อนเลยอะ
เฮ้ย มันกัดทีเดียวตายเลยอะไรวะเนี่ยเราเห็นเราเห็นไม่ผิดใช่ไหม คือเราต้องสตันมันอย่างเดียวใช่ไหม
ก็ก็ตัวที่ดำตัวแรกดีพี่ใหญ่
เอออย่ามาเก่งมันไม่ต้องเก่ง เล่นแล้วแพ้
โคโนคุ
ตอนนี้เราต้องจัดการทั้งคู่ครับทุกคน
แล้วคือตาโต้
เฮ้ยทำไมมันโคกรัวจังอะโคกแรงแล้วก็โคกรัวมันโกงเราทุกคนมันโกงเราทุกคนผมจะเลิกเล่นเกมนี้
แล้วก็ไปเล่นเกมอื่น
เราจะไปเล่นเกมอื่นแล้ว
ว่าแล้ว
มันโกงเรามันโกงเราทุกคนมันโกงเรา ตรงนี้ยังไงก็โกงเรา มันโกงมันโกง
เออ มันก็ทีเดียวตายอ่ะ
นี่ไงเห็นไหม มันโกงเราทุกคน
เออมันมีตัวนี้สองตัว
มันโกงเรา
เออมันโกง
นี่เห็นไหม
มันมันติ มัน
เออ
มันเอามันเป็นมันเป็นที่ดำอยู่แล้วมันก็ไปตีลูก
เราชนไม่เห็นเป็นอะไรเลยอะเออ เห็นไหมทุกคนมันแข็งเกินมันเนี่ย เออเห็นไหมชนไปสิบสิบทีแล้วยังไม่แตกเลย ชนเออโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไป หมดหน้าที่ของนายแล้ว ชิง
ละ
โอเค เราบุกไปอย่างนี้เลยทุกคนให้มันกัดเราทีนึง เราก็บุกมันไปได้หลายที อุ้ยมันเวี่ยงทีตายเลยโกงมันโกงเราทุกคนมันโกงเรา ยังยืนยันตรงนี้ว่ามันโกงเราอยู่
เออ
กอริลลามันก็โกงโกงทุกตัว
เออตัวว่ายน้ำก็โกง
โกงทุกตัวเลยทุกคน
เออทุกตัว
งอนงอนงอนยูกิมุระฟันแตกไหม ยูกิมุระยังฟันไม่ตายอ่ะเอาดิ มันโกง
เออมันหยุดเวลาได้ด้วย
เออได้ได้ได้อยู่แล้ว บุกไปยูกิมุระฟันทีเดียวเออ ทีเดียวที่คุ้มค่า ไม่มีความคุ้มค่าแม้แต่นิดเดียว
ที่ไปดูมันใช้ตัวเดียวกัน
เราจะสามารถตีมันตายได้หรือไม่ดูกัน เฮีย โหมันจังหวะมันไม่สวยอะจังหวะมันไม่สวย โหตอนนี้เรากดตัวตัวเล็กๆไปหลายตัวแล้ว ซึ่งกากทุกตัว พี่ใหญ่เราก็ไม่ทำหน้าที่ โอ้พี่ใหญ่เราก็บางเกิน นึกว่ากระดาษ โดนตีทีเดียวก็แตกแล้ว มันบางเกินไปยอมรับไม่ได้ว่าเราจะแพ้
อืม
รับไม่ได้
เออ
อร่อยปะ
อืม
รับไม่ได้ว่าเราจะแพ้
อร่อยไม่เห็นจะเผ็ดเลย้
โอ มันตีรัวขนาดเนี้ย เรายกรางวัลให้มันเลย รางวัลนานาชาติ ดูตังค์หมดแล้วทุกคน ตังค์หมดแล้วขนาดเรากดแค่ตัวกีกี้เนี่ย ตังค์ยังหมดอะคุณโกงเราทุกคน เกมนี้มันโกง
เออมีเป็ดมาด้วย
ใช่ มันโกง มันโกงเรา แมปโหมดนี้มันโกง แมปนี้มันโกง มันโกงเราทุกตัว เราจะไม่เล่นแล้วด่านนี้เราจะไม่เอาแมวรถถังแล้ว ตัวเราถึงจะไม่พร้อมแต่เรายังมีตัวนี้เยอะ แล้วมันดูมันดีตัวเราตายหมดเลยทุกตัว ยูกิมุระฟันไปหนึ่งที ถอยหลังเลยยูกิมุระเราไหวไหม อีกที เนี่ยยูกิมุระเราฟันไปต้องหลายรอบ นี่เห็นไหม มันยังไม่เป็นอะไรเลย มันบุกกันหน้าป้อมแล้วเนี่ย เออ โอ้โห แข่งเกิน แข่งเกินครับ ยอมรับไม่ได้ครับทุกคน เออ เอ้ย มันมาเยอะเกิน เราตีมันเป็นสิบสิบรอบแล้วนะ ไป ชน เออ เรายังไหวอยู่ไหม มันบุกมาหน้าป้อมเราแล้วอะ อือหือ โอ้โห เป็นโคกทีเดียวตายเลย damage มันน่าจะเป็นแสนอะ แสนหนึ่ง damage ยังไงก็แสนหนึ่งจังหวะเนี้ย เออ ยอมแพ้ทุกคน เดี๋ยวเราทำ damage กับมันไปเท่าไหร่น่าจะประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเหลือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน คราวหน้าไม่เล่นแบบนี้แล้ว ไม่เอาแล้ว เคลียร์กระป๋องแมวฟรี บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย
อืม
ไม่เล่นแล้ว จะไม่เล่นด่านตำนานแล้วทุกคน จะไปเล่นด่านอื่นแล้ว บ๊ายบายนะครับ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ขอให้สนุกกับคลิปในวันนี้นะครับ